อันนี้คือครอบครัวนักปั่นนะครับ อันนี้ลูกสาวคนเล็ก บิวตี้ อันนี้ลูกสาวคนโต ยาดา <laughs> ลูกสาวคนโต <laughs> อันนั้นลูกชายคนโตครับ หยุดไปหลายเดือน 4-5 เดือน น้ำหนักขึ้นมา80แล้วนี่ เพิ่งจะปั่นได้ 3-4 วันนี่ โอ้โห วันนี้หมอกครับ หนามากวันนี้ครับหมอกหนามากเลย หัวลาก เยาวชน อดีตหัวลากเยาวชน เอ้ยเป็นเม็ดเลยนะเนี่ย เป็นละอองเลยเนี่ย เนี่ยครับปะทะหมอกของแท้เลยเนี่ย โอ้โห กล้องเห็นไม่ชัดนะเนี่ย เป็นละอองละอองเลยอ่ะปั่นคู่ปั่นคู่ ปั่นคู่เลย ก็ยังงัดขึ้นมาได้
นี่ยิ่งหนาแบบตรงนั้นเนาะ
เอ้ยหมอกหมอกหมอก โอ้โห304ครับวันนี้ครับ ปกคลุมด้วยหมอก ช่วงระหว่างปักธงชัย ไปวังน้ำเขียว โคตรหนาเลยครับหมอก โอ้โห มา ตำหมอกกันนะครับ อันนี้ทีมประจวบฟาร์มรถบ้านปักธงชัยครับ
วันไปเขาใหญ่วันนี้
ปั่นไปตำหมอกกัน
ไปใกล้นาย
ดูว่าด้านข้างเรา ด้านข้างเรา
แล้วนะ ยาวไปนะก็
ยาวโพด